สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับในมวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยกสองสี่ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วยสองสี่ พี วาย ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยกสองสี่ครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเสรีภาพส่วนอาหารปีกไม้สันฝ่ายน้ำเงินนะครับอัธพลเล็กสวนจากคาเฟ่พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเสรีภาพต่อยหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินอัธพลเล็กต่อยหนึ่งร้อยสองปอนด์ช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเช่นเดียวกันนะครับความสูงความยาวนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงเสรีภาพนี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครนายกนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สวนอาหารปีกไม้ที่จังหวัดสระบุรีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มสุดก็ชนะสองไฟสะดุดแพ้หนึ่งไฟล่าสุดนี่ชนะคะแนนเดอะเล็กรีโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตที่ตะวันนานะครับชกสามสิบแปดกิโลกรัมนะครับเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินอัธพลเล็กนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สวนจักรคาเฟ่นะครับเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับและฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ห้าฝ่ายหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครนะครับโดยที่ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สี่นะครับเวลไฟรถสวยจากเจที่วิธีมวยเสียอ้อมน้อยนะครับชกหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านิดหน่อยนะครับ เรทนะครับหลังชั่งเปิดมาอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเสรีภาพส่วนอาหารปีกไม้เป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเสรีภาพส่วนอาหารปีกไม้เป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่ครับคุณอีอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอัธพลเล็กสวนจากคาเฟ่ผมดูฟอร์มสดกว่านะครับร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับหน้าเสือดูชุดใหญ่กว่า มีหน้าเสือสายใต้นะครับดันราคาหน้าเสือดูชุดใหญ่กว่านะครับและดูว่าวันนี้ดูได้ใหญ่ได้ยาวกว่าด้วยนะครับวันนี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอัธพลเล็กสนจากคาเฟ่ครับเลดลังช่างเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้เป็นต่อ ห้าสี่ คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอัธพลเล็กสนจากคาเฟ่ครับมาถึงคู่ที่สองนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือพลัมสอสมหมายส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสี่พลังสอสละชีพพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงพลัมมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ลดจุดสองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสี่พลังมาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายแดงพลัมก็ดูจะลอยๆเหลื่อมๆนะครับ ฝ่ายแดงพลัมนี่เป็นในโชคจากจังหวัดขอนแก่นนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สอสมหมายนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องดักสัตว์แข้งแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีนะครับสามฟอร์มสุดก็ชนะสองไฟสะดุดแพ้หนึ่งไฟล่าสุดนี้ชนะคะแนนฉัตรเพชรเกียรติทองยศที่ตะวันนาบางกะปินะครับชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินสี่พลังเป็นในโชคจากจังหวัดชัยภูมินะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าพ่อกุมภกันที่จังหวัดสระบุรีนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเตะต่อยแรงขวางหน้าเสียบแหลมแทงแรงแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับสามฟอร์มสุดนี้แพ้รวดทั้งสามไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนฉลามดำลองแปะสำนักบกชลบุรีนะครับที่ตะวันนาบางกะปิชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านิดหน่อยนะครับคู่นี้เรทเปิดมาคู่ขี้เลยนะครับเปิดมาช่วงแรกๆเปิดใครต่อรองนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพันลำสอสมหมายนะครับผมดูกระดูกมวยชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับและช่วงหลังฟอร์มก็ดูดีกว่าสวยกว่าด้วยนะครับแต่ว่าร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าปีนี้อายุแตะเลขสามสิบแล้วนะครับก็ดูว่าร่างกายดูเสียเปรียบดูเป็นรองนะครับแต่ว่าเชื่อว่ากระดูกมวยช่วยได้ครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพันลำสอสมหมายเลทหลังช่างใครต่อรองคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลัมสอสมหมายครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มาหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ฝ่ายแดงบุญชูนะครับเป็นในโชคจากสุราษฎร์ธานีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สอบุญมีฤทธิ์นะครับนี่ก็ดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวางหน้าแทงแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับ สามฟอร์มสุดก็ชนะหนึ่งฝ่ายแล้วก็สรุปแพ้สองฝ่ายล่าสุดนี้แพ้คะแนนพายพยัคฆ์สอสมหมายที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินเหนือเพชรเป็นในโชคจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้านะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธนะครับสามฟอร์มสุดก็ชนะหนึ่งฝ่ายแล้วก็สะดุดแพ้สองฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนโลสรอยรถสวยจ่าเจ็ดนะครับที่ทีมมวยสยามอำน้อยชกหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มสุดก่อนทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้เรทเปิดมาช่วงแรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์เป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามนะครับคู่นี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะครับ กระดูกมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับเวทพิกัดก็ดูเล็กกว่านะครับแต่ผมดูว่าหน้าเสือดูชุดใหญ่กว่านะครับมีทีมงานดอนสุราชกำกับหน้าเสือที่มุมนะครับดูหน้าเสือชุดใหญ่กว่านะครับและดูว่าร่างกายก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าหนุ่มสดห้าวกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์เลทหลังช่างเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงบุญชูสอบุญมีฤทธิ์เป็นต่อ ห้าสาม คู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนคู่มวยกันด้วยนะครับล่าสุดก็ทางด้านฝ่ายแดงก็คือเทพสั่งปราบเกวินยิมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรสีหมอกศักดิ์อินเตอร์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับฝ่ายน้ำเงินต่อหนักให้กับทางด้านฝ่ายแดงสองปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับมาเสียบแทนนะครับน่าจะรู้ตัว หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองนะครับการเตรียมตัวดูเสียเปรียบนะครับจึงได้เปรียบหนักสองปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงเทพสั่งปราบครับต่อยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์เมื่อช่วงเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดแปด ขาดจุดสองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสีหมอกต่อยหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เมื่อช่วงเช้ามาเหยียบตาชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ขาดไป หนึ่งจุดแปด เลยนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายแดงนะครับเทพสั่งปราบก็ดูจะลอยๆกว่านะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเทพสัมปานนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับ สามฟอร์มสุดนะครับชนะน็อกยกที่ สี่ เก้า พี เคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่สี่รักทุกคนสอการไฟฟ้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนจึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรศรีหมอกก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ศักดิ์อินเตอร์นะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับอาวุธเร็วนะครับดักเตะดักแทงนะครับเก๋ากระดูกดีด้วยนะครับแต่ว่าเรือเวทีไปนานนะครับในอดีตนี้ก็เคยปะทะกับทางด้านเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับสำออยน้อยแดงเขาทรายนี่ปะทะมาหมดแล้วนะครับแต่ว่าเป็นช่วงปี ห้าเก้า นะครับแล้วก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปเลยนะครับอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับแต่ที่เวทีเมืองกรุงนี่หายไปประมาณ แปดถึงเก้า ปีเลยนะครับก็ถือว่าเก๋ากระดูกดีแต่ว่าเรือเวทีไปนานนะครับแต่วันนี้ดูว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงเทพสั่งปราบนี่มาเสริมแทนและรู้ตัว หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองนะครับการฟิตซ้อมการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับคู่นี้เรทยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงเทพสั่งปราบนี่มาเสริมแทนเรทจึงยังไม่เปิดนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสีหมอกศักดิ์อินเตอร์นะครับอาจจะเรื้อเวทีจากเมืองกรุงไปค่อนข้างนานนะครับแต่วันนี้ผมดูว่า เป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการได้เปรียบเรื่องการฟิตซ้อมการเตรียมตัวนะครับและดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรศรีหมอกศักดิ์อินเตอร์เรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรศรีหมอกศักดิ์อินเตอร์ครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งเลทเปิด ห้าสี่ ที่ฝ่ายแดงเสรีภาพส่วนอาหารปีกไม้นะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอัตพลเล็กสวนจากคาเฟ่นะครับดูว่าฟอร์มสดร่างกายดีและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าหน้าเสือก็ดูชุดใหญ่กว่าด้วยอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอัตพลเล็กสวนจากคาเฟ่คู่ที่สองนะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับคู่ที่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลัมสอสมหมายนะครับผมดูว่ากระดูกมวยดูมาก่อนดูได้เปรียบฟอร์มก็ดูสวยกว่าด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลัมสอสมหมายคู่ที่สามนะครับเลทเปิด ห้าสาม อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์คู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะครับหนุ่มสดห้าวกว่านะครับและดูว่าหน้าเสือดูได้เปรียบด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ครับส่วนคู่ที่สี่เลทยังไม่เปิดนะครับแต่ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรศรีหมอกศักดิ์อินเตอร์นะครับผมดูว่าการเตรียมตัวดูดีกว่าดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรศรีหมอกศักดิ์อินเตอร์ครับและสำหรับมวยรักมวยชอบนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่สามคู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ